สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวสุดอับอาย หลังโดนฝรั่งเทียบการเดินทางในไทยกับลาวที่แตกต่างกัน ดั่งฟ้ากับเหว ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หนุ่มฝรั่งหัวใจไทยที่มีชื่อว่าเซอร์กี้ อาศัยอยู่ในประเทศไทยและสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ว่าเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาทางด้านของหนุ่มเซอร์กี้ก็ได้ตัดสินใจ อยากจะลองเที่ยวสปป.ลาว เนื่องจากว่าประเทศไทยกับประเทศลาวนั้นอยู่ติดกันและมีวัฒนธรรมภาษาที่ใกล้เคียงกัน คงคิดว่าการเดินทางในประเทศลาวก็คงจะสะดวกและไม่แตกต่างจากในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามจากความคิดดังกล่าวนั้น สุดท้ายหนุ่มกี้ก็ต้องคิดใหม่หลังจากที่ได้ลองไปใช้บริการรถทัวร์ในประเทศลาว จากแขวงสะหวันนะเขตไปนครเวียงจันทร์ในระยะทาง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร โดยทางด้านของหนุ่มกี้ก็ได้มีการเปรียบเทียบระยะทางดังกล่าวกับประเทศไทย ที่คงจะเป็นระยะทางเดียวกันจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ และคงใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง แต่สุดท้ายการเดินทางในสปป.ลาวกับประเทศไทยก็มีความแตกต่างกัน เนื่องจากว่าเส้นทางหลายเส้นทางในประเทศลาวยังมีความเสียหาย มีหลุมมีบ่อ โดยเฉพาะเส้นทางจากแขวงสะหวันนะเขตไปนครหลวงเวียงจันทร์ ที่ในปัจจุบันนั้นยังมีการซ่อมแซม จึงทำให้มีการเดินทางของหนุ่มเซอร์กี้ในครั้งนี้ต้องใช้เวลายาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมง และนอกจากนี้หนุ่มกี้ยังได้อธิบายว่าเวลาปกติรถทัวร์ในประเทศไทยจะมีการจอดที่ปั๊มน้ำมันเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเข้าห้องน้ำอย่างสะดวกสบาย แต่ตรงกันข้ามกับรถทัวร์ในสปป.ลาว กลับมีการจอดรถให้ผู้โดยสารลงป่าตามข้างทางเพื่อไปถ่ายหนักถ่ายเบา และที่สำคัญที่สุดรถทัวร์ในสปป.ลาวนั้นยังมีการจอดรับเอาพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวขึ้นมาขายของขายอาหารการกินในรถทัวร์ทำให้รถทัวร์นั้นมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ซึ่งระยะเวลา สิบห้า ชั่วโมงของการเดินทางในประเทศลาวมีราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ทำให้หนุ่มกี้ถึงกับเข็ดหลาบในการเดินทางในสปป.ลาว เมื่อหนุ่มกี้ได้อัดคลิประบายเปรียบเทียบการเดินทางและการบริการของรถทัวร์ในประเทศลาวกับรถทัวร์ในประเทศไทย โดยหนุ่มกี้กล่าวว่า การมาขึ้นรถทัวร์ในประเทศลาวไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยค่อนข้างจะช้ากว่า ระยะทาง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมง รถมีแอร์แต่ไม่มีห้องน้ำ ของที่เขาเอามาขายในรถมันเหม็นมาก ไม่น่ากินเลย คนลาวก็เล่นโทรศัพท์แบบไม่ใส่หูฟัง ซึ่งเสียงดังมากบนรถทัวร์ ซึ่งนี่ก็คือประสบการณ์ของหนุ่มกี้สำหรับการเดินทางในประเทศลาว ที่พูดได้ว่าเป็นความจริงทุกอย่าง และคงจะกลายเป็นประสบการณ์สุดแปลกประหลาดของหนุ่มฝรั่งคนนี้ไปตลอดกาล ปกติอยู่ที่ไทยมีความเจริญมีการพัฒนาแทบจะทุกด้าน การบริการทุกอย่างมีความสะดวกสบายต่อประชาชน ตรงกันข้ามกับสปป.ลาว การบริการคมนาคมขนส่ง ผู้โดยสารยังไม่มีการพัฒนาหรือได้รับการแก้ไข คนลาวต่างพูดกันว่า ฝรั่งคนนี้ก็พูดความจริงของลาวถูกเกิน ไม่ควรจะเอาลาวไปเทียบกับไทย เพราะลาวกับไทยต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ก็น่าคิดอยู่ว่า ลาวอยู่ติดกับไทยแท้ๆ แต่พวกเรานั้นเทียบไม่ได้ถึงครึ่งของประเทศไทยเลย ควรจะเอาความคิดเห็นตำหนิติชมมาคิดเปลี่ยนแปลง ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เคยไปลาวนะ ที่สวรรณเขตน่ะ พอข้ามไปฝั่งลาว หนักใจที่สุดก็คือการแย่งกันขึ้นรถโดยสาร เรามาก่อน รอจะขึ้นรถ แต่โดนกลุ่มก้อนน่ะ คนเฮโล กรูกันเข้าไป เข้ามาตรงประตู และเบียดเสียด ยื้อแย่งกันขึ้น ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่น่ะ มั่วไปหมด จนเรานั้นต้องถอยออกไป รอขึ้นรถ คนสุดท้าย และยืนเอาดีกว่า สบายใจ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร วัฒนธรรมการเข้าแถว ยังใช้กับที่นี่ไม่ได้เลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว สมัยผมเป็นเด็ก ประเทศไทยเราน่ะ ก็เป็นแบบนี้แหละ ผมจำได้ แต่ประเทศไทยเรานั้นพัฒนามาเรื่อยๆ และพัฒนามากที่สุด เจ็ดถึงแปด ปีหลังสุดนี่แหละ โครงการโครงสร้างพื้นฐาน ถนน ราง เรือ พัฒนาแบบก้าวกระโดด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่าเทียบกันเพื่อดูถูกกันนะ เทียบเพื่อพัฒนา คนลาวนะต้องยอมรับและเปลี่ยนแปลง อย่าโกรธเขา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ให้กำลังใจครับ ส่วนตัวผมไปลาวบ่อย สมัยยังทำงานบริษัท ชอบนิสัยใจคอ การแต่งกายของนักศึกษาที่นุ่งผ้าซิ่น อาหารพื้นเมืองมีความใกล้เคียงกัน ส้มตำลาวอร่อยมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวแห่กังวล หากขาดนักท่องเที่ยวไทย แล้วประเทศชาติจะเดินต่อไปยังไง ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังมีกระแสดราม่าที่คนลาวด่าคนไทย พ่อค้าแม่ค้าคนลาวเอาเปรียบโกงคนไทย การไถเงินนักท่องเที่ยวไทย จนคนไทยหลายคนแห่ยกเลิก ไม่มาเที่ยวลาว เกี่ยวกับเรื่องนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ของประเทศลาว หลังจากที่ทางด้านของศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย ได้มีการรายงานว่า ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดหนองคาย คนเยอะมากๆ แห่หลั่งไหลไปประเทศลาว แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวไทยหรือคนลาวกลับบ้าน หลังจากที่สื่อไทยได้มีการรายงานข่าว ทำให้สื่อข่าวลาวทั่วประเทศ แห่กันมาดีใจ และแห่รายงานข่าวดังกล่าว มีนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมาก แห่หลั่งไหลเดินทางมาท่องเที่ยวสปป.ลาว เนื่องจากวันหยุดของประเทศไทย นอกจากนี้กรมพัฒนาการท่องเที่ยวลาว ก็ได้มีการรายงานสถิตินักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวสปป.ลาว ในระยะเวลา หก เดือน สองพันยี่สิบสาม มีนักท่องเที่ยวสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบหก คน นอกจากนี้มีการจัดอันดับประเทศที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศสปป.ลาวมากที่สุดใน หก เดือน โดยอันดับที่หนึ่งได้แก่ประเทศไทย หกแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน อันดับสองได้แก่เวียดนาม สามแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน อันดับสาม จีน สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่ คน นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาลาว ทำให้คนลาวถึงกับตกใจ เนื่องจากว่าในช่วงเดือนมีนาคมเมษายน ถึงปัจจุบันมีจำนวนนักท่องเที่ยวไทยที่เข้ามาลาวจำนวนลดลงอย่างน่าใจหาย เพราะได้รับผลกระทบจากกระแสดราม่าของประธานมวยลาวที่ได้มีการพาดพิงถึงประเทศไทย ใส่ร้ายมวยไทย ลอกเลียนแบบจากกุนขแมร์ประเทศเขมร ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติลาวไทย มีคนไทยจำนวนมากแห่ยกเลิกไม่มาเที่ยวลาว ทำให้พ่อค้าแม่ค้าคนลาวนั้นถึงกับทุกข์ระทม เพราะไม่มีคนไทยมาจับจ่ายซื้อของมาเที่ยวในลาว ยังมีกระแสดราม่าที่นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวลาวแต่ถูกเจ้าหน้าที่ลาวไถเงิน หรือกระแสดราม่าสองสาวลาวปากดีที่อัดคลิปพาดพิงด่าประเทศไทย ส่งผลโดยตรงต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวลาว คนลาวจำนวนมากและสื่อลาวต่างพากันเตือนสติคนลาวไม่ให้มีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวไทยเพราะนักท่องเที่ยวไทยคืออันดับหนึ่งที่มาเที่ยวลาวภาษาวัฒนธรรมก็ใกล้เคียงกันในปัจจุบันนั้นสปป.ลาวก็ยังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อยังมีคนไทยมาใช้จ่ายซื้อของนำเงินบาทเข้ามาลาวมากก็ทำให้คนลาวนั้นลืมตาอ้าปากได้ ถือเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศลาวให้มีความคึกครื้นในยามวิกฤตการณ์ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าเข็ดแล้วไปเที่ยวลาวเนี่ยเคยถูกตำรวจลาว รีดไถเงินไปเที่ยวกับคนรู้จักที่มาทำงานที่ไทยเพื่อนก็ไปแจ้งพ่อบ้านแล้วขณะกำลังสังสรรค์กับญาติๆเพื่อนๆ ได้มีเจ้าหน้าที่ลาวมาขอพบแล้วพาไปที่ที่ทำงานของเขาพูดจาข่มขู่สารพัดและเรียกเงินค่าปรับ สองหมื่น บาทต่อรองไม่ได้พอจ่ายเงินก็ขอใบเสร็จรับเงินเจ้าหน้าที่ตะคอกว่า มึงอยากอยู่ลาวต่อหรือจะลอยข้ามโขงในคืนนี้เข็ดจริงๆมาเที่ยวลาวน่ะและจะไม่มาเหยียบแผ่นดินลาวอีกในชีวิตนี้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลาวได้เลือกทางเดินของเขาเรียบร้อยแล้วไทยเที่ยวไทยสนับสนุนคนไทยเงินไม่รั่วไหลออกต่างประเทศรักไทยช่วยไทยสนับสนุนไทยประเทศไทยจะพัฒนาต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรื่องของลาวเพราะไทยเขาตาสว่างเมื่อก่อนน่ะหลักสูตรไทยสอนมาตั้งแต่เรียนประถมว่าไทยลาวพี่น้องกันแต่ตอนนี้น่ะไม่ใช่ละลาวคือคนข้างบ้านพี่ไทยไม่สนใจว่าลาวจะเป็นจะตายก็เรื่องของลาวต่างคนต่างอยู่แต่ลาวน่ะกลับสอนให้เกลียดไทยก็สมควรละที่ลาวเป็นแบบนี้ไทยเขาไม่ได้โง่นะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ